สี่สามสี่
สวัสดีค่ะนักเรียน
หกหก
ครู kahlong Thipphachai นะคะครูชำนาญการพิเศษ
ตรี สาขา
โรงเรียนวัดปากอ่าวยานสาครวิทยาคาร
การจัดหา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง
ที่
วันนี้ครูมีสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย
สี่
เรื่องชนิดของคำในภาษาไทย
สี่สี่
มานำเสนอนักเรียนนะคะ
โทร
ในเรื่องของคำวิเศษ
นอกจากนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรม
คำวิเศษ
พระเทพสุดาสยามบรมราชกุมารี
ดูนะคะ คำวิเศษ
แก้ว
คำวิเศษเนี่ยในความหมายของมันก็คือ มันเป็นคำที่ทำหน้าที่ขยาย
และตัดสิน
ขยายอะไรบ้าง ขยายคำนาม ขยายสรรพนาม
เอกอริย
คำกริยา แล้วก็ตัวมันเองก็คือคำวิเศษ
วราราม
เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนขึ้น
พระเจ้าคุณสมเด็จ
มันมักจะอยู่หลังคำที่มันมาขยายนะคะ
พระบรมนายก ราช
ประเภท
เมือง
นักเรียนทราบไหมคะว่าคำวิเศษอ่ะมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่
สวี
ลักษณะวิเศษ
ประชาชน
กาลวิเศษ
ห้าง
สถานวิเศษ
ภาคเหนือบริการ
ประมาณวิเศษ
เก้า
ปริจฉาวิเศษ
สโมสรโปโลคลับ
อนิยมวิเศษ
ไทยและ
อนิยมวิเศษ
ทีมวันรวมห้าร้อยห้าสิบ
อ่า โทษนะคะ
ซึ่งมีจิตศรัทธาสามารถ
นิยมวิเศษก่อน แล้วก็อนิยมวิเศษ แล้วถึงจะปฏิชยวิเศษ
ที่
ปฏิเสธวิเศษ แล้วก็ประพันธวิเศษ
เลขที่
นะคะ
สองหนึ่งแปด
ลักษณะวิเศษเนี่ย
สองสี่หนึ่ง
ก็คือคำที่มาขยายคำอื่นบอกลักษณะของคำนั้น
ขอเชิญชวนประชาชน
อาจจะบอกชนิด
ถวายพระพร
ขนาด
สมเด็จพระ
สี
บรมราชินี
กลิ่น รส สัมผัส แล้วก็อาการได้นะคะ อย่างเช่นกลม ใหญ่ หอม เขียว เปรี้ยว หนา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ประชาชน
ชนิดที่สองก็คือกาลวิเศษ กาลวิเศษนี้จะทำหน้าที่เป็นคำที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกเวลานะคะ การ การก็คือเวลา อย่างเช่น เช้าสายบ่ายเย็น อดีต อนาคต อย่างเงี้ยค่ะ ประเภทที่สามก็คือสถานวิเศษ สถานวิเศษเป็นคำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกสถานที่นะคะ ใกล้ไกล บนล่างเหนือใต้นะคะ ประมาณวิเศษก็คือเป็นคำที่ขยายเพื่อบอกจำนวนนับ หรือว่าบอกปริมาณนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม มากน้อย หรือจุ อย่างนี้เป็นต้น ปริจฉาวิเศษก็คือคำที่ขยายเพื่อแสดงความสงสัย ปริจฉาก็คือคำถามนั่นเองนะคะ อย่างเช่นใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร เท่าไร ประเภทที่หกก็คือนิยมวิเศษ นะคะ ขยายคำอื่นเพื่อบอกความแน่นอน บอกความชัดเจน นี่นั่น เอง ทั้งนี้ ทั้งนั้น แน่นอน นะคะ ประเภทที่เจ็ดก็คืออนิยมวิเศษ ก็คือเป็นการขยายคำโดยที่ไม่กำหนดแน่นอน ไม่ชี้เฉพาะ นะคะ อย่างเช่นเมื่อไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม อื่น ฉันใด อย่างนี้ค่ะ ประเภทที่แปดก็คือปฏิชยาวิเศษ เป็นคำขยายเพื่อแสดงอาการรับรอง การโต้ตอบ การขานรับ จ๊ะ จ๋า นะคะ เออ พะยะค่ะ ขอรับ ปฏิเสธวิเศษนะคะ ชนิดที่เก้าก็คือขยายคำเพื่อแสดงความปฏิเสธ หรือไม่ยอมรับ นะคะ อย่างเช่นคำว่ามิ ไม่ มิใช่ ไม่ได้ มิได้ หามิได้ ประเภทที่สิบก็คือประพันธวิเศษ ประพันธวิเศษเนี่ยจะทำหน้าที่เชื่อม เชื่อมคำ ก็ได้ เชื่อมประโยคก็ได้ ให้มันมีความเกี่ยวข้องกัน นะคะ สิ่งที่เป็นประพันธวิเศษได้แก่คำว่าที่ ซึ่ง อัน ดังที่ เพื่อว่า อย่างที่ ทีนี้มาดูหน้าที่ของคำวิเศษบ้าง หน้าที่ของคำวิเศษเนี่ยนะคะนักเรียน จะทำหน้าที่ขยายนะคะ อันแรกก็คือขยายคำนาม ที่มันอยู่ข้างหน้า อย่างเช่น คอนโดสวย ราคาไม่แพง เนี่ยคำว่าสวยเนี่ย เป็นคำวิเศษขยายคำนาม คำนามที่อยู่ข้างหน้าก็คือคอนโดนั่นเอง นะคะ คำวิเศษที่ทำหน้าที่ขยายคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า อย่างเช่นประโยคที่ว่า ฉันเองที่เป็นคนบอกให้เขาทำการบ้าน ฉันเองที่เป็นคนบอกให้เขาทำการบ้าน คำว่าเองก็เป็นคำวิเศษ นะคะ ที่ขยายคำสรรพนามที่มันอยู่ข้างหน้าคือคำว่าฉัน คำวิเศษที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยานะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า คนตื่นเช้ามักได้รับประทานอาหารตรงเวลา คนตื่นเช้ามักได้รับประทานอาหารตรงเวลา คำว่าเช้าเป็นคำวิเศษขยายคำกริยา คือคำว่าอะไรคะ คำว่าตื่น ใช่ไหมคะ เช้าขยายคำว่าตื่น เป็นหน้าที่ของคำวิเศษที่ขยายกริยา ต่อไปเป็นคำวิเศษที่ทำหน้าที่ขยายตัวมันเองก็คือขยายคำวิเศษด้วยกันเอง อย่างเช่นประโยคที่ว่า เธอคนนี้รูปร่างหน้าตาน่ารักมาก เธอคนนี้รูปร่างหน้าตาน่ารักมาก คำว่ามากเป็นคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษ คือคำว่าน่ารัก น่ารักก็เป็นคำวิเศษ มากก็เป็นคำวิเศษ เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่สี่ของคำวิเศษก็คือมันสามารถขยายตัวมันเองได้นะคะ ค่ะ สื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยเรื่องคำวิเศษ ส่วนหนึ่งของชนิดของคำที่เป็นคำวิเศษ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่คุณครูสอน ครูจะมีใบงานใบความรู้ มีแบบฝึกหัด ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าอีกรอบหนึ่ง อย่าลืมสิ่งที่ครูมอบหมายให้นะคะ วันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ